ยามค่ำคืนรัตติกาล นุชนาฏสาวออฟฟิศแห่งหนึ่ง เธอเลิกงานแล้วกำลังจะเดินทางกลับบ้านของเธอ สถานที่ทำงานของเธอกับที่บ้านไม่ไกลเท่าไหร่นัก ระหว่างเดินทางกลับบ้าน เสาไฟที่แสงไฟสลัวตามข้างทางถนนทุกคืน มันเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เป็นปกติเช่นเคยผ่านมา แต่ทว่าวันนี้มันช่างแปลกพิกล ระหว่างเดินทางกลับนั้น เธอเดินช้าๆ แต่แล้วมันเหมือนมีใครเดินตามหลังเธอมา เดินตามมาเรื่อยๆ เธอรีบวิ่ง หมาก็เริ่มเห่าหอน เสียงหมาหอนตลอดทาง เธอหันหลังกลับไปดู เจอชายร่างสูงโปร่ง สวมฮู้ดสีดำอำพราง มือของมันถือเครื่องเลื่อยไฟฟ้า เธอกรีดร้องสุดฤทธิ์ด้วยความกลัว ไอ้ชุดดำชุดฮูดมันหัวเราะอย่างคนโรคจิต หรือมันคือไอ้ฆาตกรโรคจิต ที่ฆ่าผู้หญิงเป็นว่าเล่น เธอรีบวิ่ง เสียงหัวเราะของมันชวนหัวลุก หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ แรงขึ้นเรื่อยๆ นี่มันเกิดอะไรขึ้น เธอจะเอาตัวรอดจากไอ้ฆาตกรได้หรือไม่ กูจะเอาชีวิตมึง <laughs>